สวัสดีครับพี่ครับผม
สวัสดีครับ เมาส์นะฮะ จาก Very Hard Guitar for Fucking Kid ครับ คือเมาส์เนี่ยได้มีโอกาสเห็น Solar เนี่ยในเน็ตอะแบบวงดังๆเล่นแล้วก็แบบว่ามันเป็นกีตาร์เมทัลอะ แล้วเวลาเราไปดูอะไรที่เป็นเมทัลเนี่ยมันจะมีฟอนต์ Solar เนี่ยโผล่มาให้เห็นอยู่เรื่อย
อ่าฮะ
ซึ่งเมาส์ว่าเห็นอยู่นานแล้ว แล้วเมาส์เพิ่งรู้ว่าเต่าแดงเพิ่งเอาเข้ามาเนี่ยเมื่อไม่นานคือหมายถึงว่าเมาส์เพิ่งรู้แต่เมาส์ไม่รู้ว่าร้านเนี่ยเอามานานแล้วยังเมาส์ไปเห็นครั้งแรกที่สยาม
อ่า อ่า
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยร้านนี้ขาย Solar เหรอ
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่ได้ลองกันนะเพราะว่าเราเวลาเราไปตามร้านตามอะไรเราไม่ค่อยกล้าขอลองกีตาร์นะเรากลัวเขารำคาญเราก็แค่ดูว่าสวยจังสวยจังอะไรเงี้ย
อ่า
แล้ววันนี้เลยได้มีโอกาสได้ลองสักทีเพราะว่ามาออกงานเดียวกัน หนึ่งเลยนะพอจับนะเหมือนทุกอย่างมันไม่มีมุมชนอ่ะ
อืมฮะ
นี่ Amazing จริงๆเพราะว่าเราก็เอากีตาร์ของเรามาที่งานด้วยแล้วพออุ้ม Solar คือมันไม่มีมุมชนเลยอ่ะ
อ่าฮะ
แขนขาอกหรือว่าอะไรอ่ะ
พอดีหมดเลยฮะ
เขาคงทำเชฟมาแบบน่าจะหลายรอบอ่ะ
ใช่ครับ
คือจริงๆนะคือพออุ้มแล้วมันไม่มีมุมชนเลยอ่ะไอ้นี่คือความประทับใจแรกนะฮะ
ฮะ
ความประทับใจแรกแต่เราก็ไม่เข้าใจวิถีของชาวล็อกนะคือเราไม่รู้ว่าเขาต้องเล่นแบบไหนอะไรยังไงเราก็เล่นไม่ค่อยเป็นเราก็แบบมองกีตาร์ในเชิงโครงสร้างมันอ่ะแล้วเราก็แบบ
อ่า
happy คือเหมือนกับว่าหลายๆครั้งที่เราต้องซื้อกีตาร์แล้วพอตั้งบนตักปุ๊บแล้วเราพยายามปรับร่างกายเพื่อให้เข้ากับกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอ
ฮะ
Solar เนี่ยมันหลบทุกอย่างเลยอะแปลกจังเลยนี่คือความประทับใจ
อ่าฮะ ใช่
แรกเลย
อ่าครับ
จริงๆจริง
แล้วเสียงเป็นไงบ้างครับพี่
สิ่งที่เห็นตัวมันบางๆอ่ะ
ฮะ
เสียงมันใหญ่เอาเรื่องนะ
เมื่อกี้แบบว่าปกติใครๆก็จะคิดว่าเอ้ยแบบเป็นแบบชาวล็อกหน่อยใช่ไหมครับดีไซน์หรือนู่นนี่นั่นแต่ว่าเมื่อกี้พี่ก็แสดงให้เห็นว่าพี่เล่นบลูเล่นบลูด้วยใช่ไหมฮะเมื่อกี้แบบเล่นโหดมากตอนพี่เล่นบลูแล้วพี่รู้สึกไงบ้างครับตอนเอา Solar มาลองเล่น
คือว่าจริงๆแล้วเรื่องการเล่นหรือการกระทำใดๆต่อกีตาร์เนี่ยมันเป็นผลพลอยได้
อ่า
หลังๆเพราะว่ากีตาร์เนี่ยพอมันเข้ามือปุ๊บเนี่ยคือมันจะเพิ่มโอกาสในการเล่นไงเหมือนกับแบบว่าถ้าสมมติเราไปเจอบาริโทนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่เคยเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ย่อมที่จะสร้าง lick หรือทำอะไรออกมาดีๆไม่ได้อะอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะแบบว่ากีตาร์ทุกตัวที่อยู่ในงานนี้คือพอมันอุ้มง่ายมันจับง่ายเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะได้ทำสิ่งอะไรที่มันดีๆแล้วก็ง่ายๆออกจากกีตาร์ซึ่งก็พูดโดยรวมก็คือมันมาจากสมรรถนะ
อ่า
ของตัวกีตาร์นั่นเองของผมก็ดีนะซื้อได้นะ The Arc Guitar นะฮะเป็น Arch Top Jazz Handmade นะครับทำอยู่แถวสายใต้ใหม่นะครับเรามีช็อปเป็นเรื่องเป็นราวใครเป็นคอแจ๊สบลูแจ๊สมาได้เลยนะครับเมารอเจอทุกคนอยู่นะครับ
อ่า ขอบคุณมากนะครับพี่ครับที่ร่วมสัมภาษณ์ครับผมครับ
ขอบคุณครับ ครับ